สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้ง compiler ของภาษา C MinGW นะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลย เราต้องเช็คก่อนว่าภาษา C ได้ติดตั้งบนเครื่องของเราอยู่แล้วหรือเปล่า โอเค ไปที่หน้าจอว่างแบบนี้นะครับผม แล้วก็กด Shift ที่คีย์บอร์ดแล้วคลิกขวาที่เมาส์ แล้วเปิด Terminal ออกมา โอเค แล้วพิมพ์ไป GCC โอเค ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าภาษา C ยังไม่ติดตั้งบนเครื่องของเรานะครับผม ต่อไปให้เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับผม แล้วพิมพ์ไป mingw โอเค ให้เราโหลดจากเว็บนี้ครับ SourceForge โอเค คลิกไปแล้วกดดาวน์โหลดเลย โอเค แล้วเราก็เปิดมันขึ้นมา แล้วกด install อันนี้ต้องจำไว้นะว่ามันอยู่ตรงไหน โอเค ผมจะเซฟไว้ในไดรฟ์ C เนี่ยแหละ โอเค แล้วกด continue ไปเลย
A few moments later.
ถ้ามันขึ้นหน้านี้ให้กด continue ไปเลยครับผม มันจะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้เรากดคลิกขวา mark ทุกอันเลยนะครับผม mark up เสร็จแล้วนะครับผม แล้วเราไปกดที่ installation นะครับผม โอเค แล้ว apply change ครับผม แล้วก็ apply อีกครั้ง โอเค ขั้นตอนนี้ก็จะรอนานนิดนึงนะ
A few minutes later.
เสร็จเรียบร้อยนะผมมันขึ้นว่า all change were apply success โอเค เราก็กดปิดไป อันนี้มันก็ยังไม่ได้นะครับ เราต้องไปตั้งค่าอีก step หนึ่ง คือเปิดการตั้งค่าขึ้นมาครับผม แล้วไปที่ระบบ โอเค แล้วพี่ที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ของเรา โอเค แล้วไปที่การตั้งค่าระบบชั้นสูง โอเค แล้วไปที่ตัวแปรสภาพแวดล้อม โอเค แล้วไปที่ตัวแปรของระบบนะครับผม โอเค ไปที่ path แล้วใหม่ครับผม อันนี้มันที่ผมเคยบอกไปว่าต้องจำโฟลเดอร์มันเอาไว้ ที่เราติดตั้งไว้ ผมติดตั้งไว้ในไดรฟ์ C ใช่ไหมครับผม ให้เราไปที่ MinGW แล้วไปที่ bin โอเค แล้วก๊อปที่อยู่มันมา Ctrl C แล้วไปที่ตัวแปรปรับสภาพแวดล้อมใหม่โอเค new ใหม่ แล้ว Ctrl V โอเค แล้วกดตกลงไป โอเค แค่นี้ก็สามารถ compile ภาษา C ได้แล้วครับผม โอเค ขอบคุณครับผม